สบายดีสบายดีเอฟซีเาแพงเบิร์สุขสุขคนเด้อสบายดีพี่น้องวันนี้ก,การลังสีเขื่อนใหายศบลงพี่น้องเอ้ยเตรียมสีไปป่าสะกันตอนนี้ก็ญาตีพี่น้องมาบุบวักระบวชพี่น้องเอ้ยตีพี่น้องมาคนก็เริ่มมาลายแล้ว Ai pô. quân mà, thì <laughs> động Ừ. <ý> <laughs> <laughs> <ý> <laughs> <laughs> thì động pi tiêm tô. Dây uốn camera. đi. คนกำลังเลิ่มมาพี่น้องเลยเตรียมสี่เื่อนใหญ่ซบจานฉิดมาแต่ใส่นอ Dạo thả vị đọng về bừng hàng phụ Bừng thường thường nó าพี่เนาะขึ้นมาเบิ่งยิ่งทึ่งบรรยากาศกะอ่านประบอกประวัติเป็นที่เรียบร้อยนะพี่เนาะเป็นหนักเป็นกับเป็นหนักลบเก่าพี่น้อง ต้นแขกคนกน็เริ่มทยอยทยอยมาเป็นลูกเป็นล้านเิ่นเนาะทังหัวกระเต็มอยู่พี่น้อะทางเฮือนครูดาวเนาะ เพื Ooh, yeah ่อนใหญ่โทกับเต็มเพื่อนที่กับเต็มเพื่อนใหญ่เพป็นกับเต็มพี่น้องคนนี่กับเต็มโอ้พี่น้องขึ้นฝนมาทันทีเลยตะกี้แดดฮอ่หอนขึ้นฝนมาเลยเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าส้มต้นเขื่อนซบเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางนี้พี่น้องพอนังคอมกลับมา มาได้เจอกันนานพี่น้องกับพอน้องคอมเป็นกมาคือกันพี่น้องญาติพี่น้องเดียวกันเลิมบายบายได้เพลินกะเอาลงเนาะพี่น้องเนาะเกันสิคื่อนสอบตอนบายบายเบาวกับตันคือหมุดหยุดนี่กับตันกับตันกับตันเห็ดยังเด้่ เม่ทูเตรียมตัวเตรียมแล้วเพื่อเผื่แจกซอ,อ,อ,องบุญพี่นเนาะนี่เป็นทีมงานแม่ค่าพี่นนองแม่ค่าแม่ค่าเผื่อขายยังพี่เนาะ หกพันกัไเเดี๋ยวมาเดี๋ยวถ้าเบิร์้มตอนลงไปได้อพี่เ้อ่าเด้อแม่ขาวแม่ขาวลูกหลานเห็นกันบวชบวชจะค้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเมซี่เจ็ดคนพี่น้องเอ้ยเจ็ดคนเก้าคนสิบคนเจ็ดคน การบวชสัสามานเนนนำพี่น้องเลยซามนเนนอยู่ใส่สยงังมาท่านผิดมากสมมเนนยังมาท่านผิดมาพี่น่อยเข้าไปเด้อแล้วมาอยู่ไหนมาอยู่หนพี่น้อง มีแต่ลูกแต่ล้านเพิ่อนอือโบเห็นเป็นอันแม่ขาวเพิ่นพี่น้องอันนี้สิเป็นสามเณรบแบบลูกเพิ่นพี่น้องลูกหลานเพิ่นถ้าเบิ่งมีจักคนพี่น้องหลายหลายประมาณสิบสามองค์พี่น้อ,นเอนเงเอ้ย,ยประมาณสิบสามเนะมมาะสามเณร กวดนึ่พอดไอ๋อตว่คอมสชตัวิกรตวมาสิกพี่น้องมามาสีเหลืองจะอัดดีพี่น้องเอ้ยดพี่ป๊อปป้าอยู่คุน มาาจกวเิะแบวดน้ำพอเเถาพี่น้องบวดน้ำพอลด,ดไว้นี่แหละพี่น้องลูกหลหล้านลาย,ลาย ไปขเอาขึ้นรถซิปลอ้อน,นี่กืออัเต็มได้พี่น้องเอ้ยซัมพออันซาม,มาเน่นกับเมซี่นี่ห,หรือว่าภาษาบ,บ้านเฮากะห,ห้องจัวน,ะนั่นแหละพี่น้องเนาะห้องจัวปกเปกพี่น้องจัวปกเปก เขามาก็ได้ลูก่ลร้ายหลานผลร้ายแม่บวชนั่จองผ่ากันมันไม่ได้สิแน่นกันอะไรเนาะแน่นจะจองผ่ากันเด้อคนว่มันบอทงถ่ายสักนิจจาน่เออนั่งแล้วละบอนั่งแล้วละบอแน่นย เน้นจองผ่านมาเน้นเด้อจองสมบัติในนะจองตอนนี้ก็อย่าตอนนี้ก็อย่าเออสาธุพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตเตปะติกาังตัมปิลังวุจชนังสกะจังอัตตนังกะโรมา เ็ itti, พิธีพี่น้องเมนวนเมนวนกระบวดทำพิธีพี่น้องเลย สูตรแล้วเพ่นกาทำพิธีแล้วเพ่นกาสี่เขื่อนซบนาะพี่น้องเนาะบายบายพนกาสี่เขื่นนขนขอนซบ,บลง โมกติจักะตาจามาจูกาจักกะตาจามาอุเบกขาจักกะตาจามาตัจจนิลาปะตาภะสัมาป a w n a i ยะปะนท้วตถานิลาลาป a w a ยะปะตปะตามาตัจจนิลาปะตะไปเอตุปาตาจาะวานไนยะปาตะไป

เอาพี่น้องบะแพงกสิขอจบคลิปไปสั่นนี้ก่อนเด้อ้าเบิ้ง้าส้มคลิปหนาพี่น้องเนาะเขื่อนศพเพินลงคลิปนี้กายเง้วพอสมควรบะแพงกสิ ขอปิดชีปก่อนเนาะนี่ก็ลูกล้านเผ่นเองทางนั้นพี่น้องเอ้ยมาบวชนั่ประมาณเศร้าปลายผู้ไรพี่น้องบวชสามเนรนี่ประมาณ13บ4มสบองค์ลยกันแม่ชีนี่กันประมาณส3บองค์เนาะมีแต่ลูกแต่ล้านเผ่นมาบวชหรือว่าลายเนาะพี่น้องลูกล้านเิ่นก็ได้ มหอนบเบาแพงกันซีโเกาวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง